A Record of a Mortal s Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน
ตอนที่ 31 ปรสิตซากศพ หานลี่จิตใจสับสนเขาทั้งหวาดกลัวทั้งเสียใจทั้งงุนงง และจนถึงตอนนี้ก็ยังคิดหาทางปลีกตัวออกไม่ได้เขารู้สึกลนลานบอกไม่ถูก เขายังเป็นแค่เด็กหนุ่มไม่มีทางเทียบกับจอมยุทธอย่างท่านหมอม่อได้การเสแสร้งไม่แสดงอารมณ์ของเขาถูกท่านหมอม่อมองออกจนหมด เขารู้สึกกลัวจนเหงื่อออกเต็มหน้าผาก ท่านหมอม่อจ้องมองทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของหานลี่ ยิ่งดีใจที่ได้เห็นเขากดดันเขาคิดเสมอว่าถ้าทำให้อีกฝ่ายควบคุมสติไม่อยู่ ความจริงก็จะถูกคายออกมา ท่านคิดว่าข้าตั้งใจชะลอการฝึกให้ช้าออกไปอย่างนั้นหรือหานลี่ถูกความรู้สึกแปลกๆตีเข้าให้ แน่นอนเวลาสองปียังฝึกไม่ถึงขั้นสี่เจ้าคิดว่าข้ามองอุบายเจ้าไม่ออกหรือ สามขั้นแรกผ่านได้ในเวลาสามปีแม้ขั้นสี่อาจจะยากเสียหน่อยไม่มียาช่วยบำรุง แต่สองปีไม่คืบหน้าข้าว่ามันผิดปกติท่านหมอม่อพูดด้วยน้ำเสียงน่าหวาดกลัว คิ้วทั้งสองขมวดตรงเห็นได้ชัดว่าโมโห ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจหานลี่มาได้สักพักแต่เพิ่งเปิดเผยออกมา ไม่ว่าข้าจะอธิบายอย่างไรท่านอาจารย์ม่อก็คงไม่เชื่อหานลี่ฝืนยิ้มให้ตัวเอง คิดไม่ถึงเลยว่าสิ่งที่เขาซ่อนไว้ จะกลายเป็นสาเหตุของสถานการณ์ตรงหน้าเหมือนทำก้อนหินตกใส่เท้าตัวเอง ไม่รู้เลยว่าการที่ทำให้ท่านหมอม่อโมโหเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดออกมาเป็นเรื่องที่ถูกหรือผิด เจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นข้าไม่รู้ว่าการกระทำที่ผ่านมาของเจ้านั้นจริงหรือไม่ แต่จงฟังข้าให้ดีตอนนี้ข้าจะถามเจ้าแค่คำเดียว เจ้าสามารถฝึกวิชาสันไร้สิ้นสุดขั้นสี่สำเร็จได้ในหนึ่งปีหรือไม่ ท่านหมอม่อยิ้มอย่างเย็นชา เขาพูดประโยคที่สำคัญที่สุดออกมาช้าๆพร้อมจ้องหน้าหานลี่เขม็งเพื่อรอคำตอบหานลี่รู้ดีว่าคำตอบนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับชีวิตหนึ่งปีหลังจากนี้ของอีกฝ่าย แต่ยังเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อได้หรือไม่ ท่านก็รู้ดีว่าข้าให้คำตอบกับท่านไม่ได้ได้โปรดเถอะช่วยคลายจุดให้ข้าก่อนหานลี่ทำตัวผ่อนคลายน้ำเสียงก็ฟังดูแผ่วลง ท่านหมอม่อได้ยินเขาเอ่ยเช่นนั้นสีหน้าก็ผ่อนคลายลงเช่นกันในแววตาแสดงความชื่นชม แต่ก็ไม่ได้ลงมือคลายจุดให้หานลี่เขากลับหยิบกล่องไม้จันแกะสลักงดงามออกมาจากตัว แค่ลมปากเจ้าข้าไม่วางใจถ้าวันไหนเจ้าอยากทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะขึ้นมาแล้วไม่ตั้งใจฝึก มันจะแตกต่างอะไรกับที่ผ่านมา เพื่อคิดถึงชีวิตของข้าและเจ้า ข้าก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเขาเอ่ยออกมาอย่างมีความใน เขาเปิดกล่องนั้นออกและด้านในมีเม็ดยาสีขาวอยู่เม็ดหนึ่ง ท่านหมอม่อยื่นแขนคลายจุดให้หานลี่จากนั้นก็ส่งกล่องไม้ให้เขาทันที เจ้าเป็นคนฉลาดไม่ต้องให้ข้าบอกหรอกนะว่าเจ้าควรทำเช่นไร ท่านหมอม่อหรี่ตาเล็กลงบ่งบอกถึงความไม่หวังดีหานลี่ขยับมือและเท้าที่เริ่มชาทันใดนั้นเขาก็รับกล่องไม้และใช้นิ้วหยิบยาเม็ดนั้นออกมา จากนั้นเขาก็กลืนมันเข้าไปต่อหน้าท่านหมอม่ออย่างไม่สนใจ อืมดีมาก ผู้รู้หน้าที่คือผู้กล้าเพียงแค่เจ้าช่วยให้ข้าฟื้นคืนเป็นปกติ ข้าจะตบรางวัลเจ้าอย่างงามนี่ข้าไม่ได้พูดลอยๆหลอกเจ้า แม้ว่าความสัมพันธ์ของข้ากับเจ้าอาจไม่สนิทใจและข้าไม่มีทางรับเจ้าไว้เป็นศิษย์อย่างแท้จริง แต่ข้ารับรองได้ว่าเกียรติยศและความร่ำรวยข้าให้เจ้าได้แน่ ท่านหมอม่อปรบมือสองสามครั้งและเอ่ยคำสัญญาต่อหานลี่อย่างตรงไปตรงมา ตอนนี้บอกข้าเกี่ยวกับยาเม็ดนั้นได้หรือยังอย่างน้อยข้าจะได้ไม่ทำอะไรผิดจนต้องสังเวยชีวิตให้กับมัน หานลี่พูดอย่างหน้าตาเฉยไม่แสดงความรู้สึกตื้นตันใจเลยสักนิด ฮือหือยานี้มีชื่อว่าปรสิตซากศพ ไม่เชิงว่าเป็นสมุนไพร แต่เป็นไข่ปรสิตที่ถูกปรุงขึ้นจากสูตรลับหลังจากที่เจ้ากินเข้าไปมันจะฝังตัวอยู่ในร่างกายเจ้าหนึ่งปี จงวางใจว่าภายในหนึ่งปีนี้เจ้าจะปลอดภัยมันจะไม่ส่งผลกระทบใดๆและหลังจากหนึ่งปีแค่เจ้ากินยาถอนพิษมันก็จะสูญสลายไป แต่ถ้าหลังจากหนึ่งปีไม่ได้รับยาถอนพิษหึๆเจ้าปรสิตก็จะดูดกินอาหารจนแตกออกจากไข่ จากนั้นก็จะกัดกินอวัยวะภายในของเจ้าจนหมด เจ้าจะทรมานทั้งเป็นอยู่สามวันสามคืนจากนั้นก็ตายลงอย่างช้าๆท่านหมอม่อพูดถึงความร้ายกาจของมันหน้าตาเฉยซ้ำยังมีน้ำเสียงกล่าวเตือนปนอยู่ในนั้น หานลี่เมื่อได้ฟังความร้ายกาจของมันก็เกิดอาการตัวสั่นสีหน้าถอดสีจนดูไม่ได้ เหมือนเขาไม่สามารถควบคุมความร้อนรนในใจได้อีก แต่อาวุธไม้ตายของท่านหมอม่อเพิ่งจะถูกใช้ออกมาในตอนนี้ ใช่แล้วได้ข่าวว่าคนในครอบครัวเจ้ามีหลายคน เงินที่ส่งกลับบ้านทุกเดือนพอใช้หรือไม่ ถ้าไม่พอก็บอกข้าข้าเป็นห่วงครอของเจ้าเสียจริงท่านหมอม่อเอ่ยคำที่เชือดเฉือนใจหานลี่ออกมา ในตอนนี้เขากำจุดอ่อนของหานลี่เอาไว้ในมือ สีหน้าของหานลี่เปลี่ยนเป็นสีเขียว เขาไม่สามารถบังคับให้ใจสงบนิ่งได้อีกต่อไป หานลี่กัดฟันกรอดเกรงว่าจะเอ่ยคำด่าทอหรืออ้อนวอนออกไป ซึ่งไม่ว่าจะขอร้องหรือข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามอย่างไรก็ไม่มีทางปล่อยครอบครัวเขาไปเป็นแน่ ท่านวางใจเถอะภายในหนึ่งปีข้าต้องฝึกถึงขั้นสี่ให้จงได้หานลี่ยังคงกัดฟันแน่น ทุกๆคำที่เอ่ยออกมาไม่อาจปกปิดความเกลียดชังที่มีต่อท่านหมอม่อได้ จากการข่มขู่ที่โจ่งแจ้งนี้เขาต้องทำเป็นจำยอมก่อน เขาจะตัดขาดและทำเป็นไม่สนใจความเป็นความตายของพ่อแม่ไม่ได้ ในตอนนี้หานลี่ถูกโจมตีเข้าที่จุดตายถึงเขาอยากจะสู้กับอีกฝ่ายจนตัวตายก็เป็นไปไม่ได้การปะทะกันในครั้งแรกนี้ถือว่าเขาแพ้อย่างราบคาบ หลังจากที่ท่านหมอม่อได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกโมโหในใจ เขากังวลไม่น้อยกว่าหานลี่แต่แค่ใช้เล่ห์เหลี่ยมปกปิดมันไว้เท่านั้น วิชาสันไร้สิ้นสุดสมแล้วที่เป็นวิชาสายมืด เจ้าเด็กบ้าอายุแค่นี้ก็รับมือยากเสียแล้ว ในใจของท่านหมอม่อไม่รู้ว่าอิจฉาหรือริษยาถึงได้เอ่ยคำเช่นนี้ออกมา แท้จริงแล้ววิชาสันไร้สิ้นสุดแม้ว่าจะเป็นวิชาที่ทำให้ผู้ฝึกชำระล้างจิตใจและเสริมสติปัญญา แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้ฝึกเองด้วย หานลี่เดิมทีก็ฉลาดกว่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่มาก ดังนั้นหลังจากที่เริ่มฝึกวิชาสันไร้สิ้นสุดความฉลาดและอุบายของเขาก็ยิ่งมากกว่าเด็กทั่วไปอีกหลายเท่า